ขนมไทยค่ะ ขนมไทยที่นครพนม โอ้ คนขายก็น่ารักมากเลยอ่ะ
ใบเตย40 บาท
วันนี้แม่มา
คนขายคืองามแท้นี่
สาวนครพนม
135 บาทนะคะ
ของหวานเยอะเลยค่ะทุกคน
เอาซุปมื้อนี้กินมื้อนี้
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เป็นเสน่ห์จันทองเอกสัมปันดีค่ะ ตัวนี้จะหอมผงลูกจันทร์ตัวทองเอกจะหวานน้อยค่ะ หอมค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้จะ 40 บาทค่ะ ด้านนี้ 35 3 อย่างร้อยค่ะ ตะโก้ถ้วยละ 15 7 ถ้วยร้อยค่ะหม้อแกงถาดละ 55 ค่ะ
น่ากิน เอาอันนี้กล่องนึง
ของลูกค้า
ทอน60นะคะ
เอาอันนี้ค่ะคนสวย
รับอย่างเดียวใช่ไหมคะ
แล้วก็อะไรอะเขียวๆด้านนู้นคืออะไร
ทอน5 บาทนะคะ เขียวๆอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเปียกปูนใบเตยค่ะ ใช่ค่ะ อร่อยนะคะ
กล่องเท่าไหร่อย่างนั้นอ่ะ
15 บาทค่ะ
เน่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 มาดูดิ ก็คือน่ารักแท้
อันนี้จะเป็นเปียกปูนใบเตย อันนี้สาคูข้าวโพดค่ะ แล้วก็มีตะโก้เผือกค่ะ
เอาอย่างละอันค่ะ
อย่างละหนึ่งนะคะ
ค่ะ สาวน้อยนี่คนนครพนมไหม
ค่ะ
เจ้าคืองามแท้
ขอบคุณค่ะ
เป็นตาแพง เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก คนขายงาม คนขายงามจะซื้ออีก
อันนี้จะเป็นสังขยาหน้าใบเตย หน้าไข่ หน้าปลา แล้วก็หน้ากุ้งค่ะ
หน้าปลา หน้ากุ้ง หน้าไข่โอ้เอานี่ดีกว่า
น้ำหนองที่จะแตกเลยค่ะ
เอานี่ค่ะคนสวย
หน้าไข่นะคะ
มันน่ากินทุกอย่างเลย เป็นเท่าไหร่คะ